ทำไมพี่
ไม่พี่ไม่เห็นเว้ยพี่ไม่เห็นมึงเว้ยพี่เลยถามว่าพี่ไม่เห็นเว้ย
ทำไมไม่เห็นนะเราก็ขับรถไปกินข้าวไปขับรถไปพร้อมๆกันอยู่นี่พี่
ใช่ตอนเช้าอยู่พี่นึกมึงกลับก่อนไม่ได้กลับก่อนหรอ
อ๋อไม่ได้กลับพี่ไม่ได้กลับก็อยู่ถึงเช้าแล้วครับพี่
ฮะอยู่ถึงเช้าเหมือนฟังคำโกหกจริงนะน้องพี่อยากให้หนูคิดว่าฟังหูไว้หูนะเชื่อพี่
ได้ค่ะได้
สูตรก็สีขาวทำไมมีสีแดงอ่ะ
โอ้
เรื่อง
ย พี่เพื่ออะไรเนี่ยพี่โกผมถามจริง
โอเคหนูไปแล้วนะ
ได้ครับ
ครับรักนะ
ฮะ
โหลยหมึกน้องมึงสู้ๆนะเว้ยเฮียทำตัวอย่างนั้นนะมึงอย่าไปทำใครเฮีย
เออ
ไอ้มันม่วงมันก็มีหัวใจเว้ยน้องมันอ่ะ
ใช่
ทำโทษอะไรพี่สักอย่างได้ไหมพี่ขอร้อง
หืม
พี่ไม่เคยทำพี่เข้าใจด้วยความที่พี่ไม่เคย
ไม่มันไม่อะไรขนาดนั้นหรอกไม่เป็นไร
ไม่แต่มันก็ทำให้หนูรู้สึกแย่ไง
ก็แค่ความรู้สึกอะ
นั่นแหละมันก็เรื่องใหญ่ไหมล่ะมันก็เรื่องใหญ่ถูกปะล่ะ
ไม่หรอก
เรื่องใหญ่สำหรับพี่มันเป็นเรื่องใหญ่
มันก็เรื่องแค่นั้นแหละ
มันไม่ใช่แค่นั้นดิ แค่นั้นไม่ได้อะเอาเป็นว่าพี่จะไม่ทำมันอีกพี่ก็รู้สึกแย่เหมือนกันพอพิมพ์ไปแล้วมาอ่านมัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้อะ ให้พี่ทำอะไรสักอย่างได้ไหมพี่จะได้จำมันไว้
ไม่ต้องทำไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริง
ไม่เป็นไรไม่ได้หรอก อย่างน้อยพี่ก็ทำให้หนูอารมณ์เสียเนี่ยเพราะตัวพี่เองเนี่ย
ๆไม่เป็นไร ไม่ได้อารมณ์เสีย
มันเสียความรู้สึก ใช้คำพูดผิด
ก็ไม่ได้เสียขนาดนั้น10 นาที20 นาทีก็หายแล้ว
จะขนาดไหนมันก็ไม่ควรทำไงถูกปะ พี่คิดน้อยไปเองแหละรีบรีบไปเอง
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
แล้วหนูไปซ้อมกับแก๊งไหนวันนี้
วันนี้ซ้อมกับ66ค่ะ
โอ้โหหนูเลือกแก๊งซ้อมแต่ละแก๊งมันโหดมากเลยนะวันนั้นก็ไปซ้อมกับเรียวเซนไปซ้อมกับโอ้พระเจ้า ซ้อมมีคน40เลยเหรอ40เต็มมาล็อตเลยเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
พวกหนูมีกี่คนใครเป็นคนนัดหนูไม่ได้เป็นคนนัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่รู้สึกแย่จริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
แล้วพี่ยังน้อมรับคำทำนายได้อยู่ไหม ได้ไหมเจ้าหนูมันม่วงพี่ตั้งใจไปฟังจนจบเพลงเลยนะ
เหรอคะ
โอ้ หนูจะทำเสียงตึงดิโอ้กูกลัวว่ะ กูกลัวน้องร่างนี้มากแม่งเหมือนวันนั้นเลย แล้วหนูจะเข้ามากี่โมงหลังรีเลยปะ
ซ้อมเสร็จ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้โหซ้อมถึง5 ทุ่มครึ่งเลยเหรอไม่ใช่5 ทุ่มเหรอ
อืม น่าจะ 5 ทุ่มครึ่งนะถ้าจำไม่ผิด
แล้วไปกี่โมงไปหลังไอ้ดอกหรือว่าจะไปเลย
ไป 3 ทุ่ม
ไปสาม
ดูก่อนแป๊บนึงนะ
อืม ได้
ซ้อม 3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดสามใช่ไหมเมื่อกี้โอเค
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องพูด ไอ้นี่กับพี่หรอกคำว่าขาวไม่เอาอะกลัวหนูถ้าหนูเป็นเสียงนี้พี่กลัว
โอเคค่ะ
เจ้า ไม่เป็นไรถ้าหนูแบบรู้สึกแย่อยู่ก็พี่ไม่บังคับแล้วกันแต่ก็
ไม่เป็นก็บอกไม่ได้เป็นไรแล้ว
ไม่เอาฟังเสียงก็ดูออกแล้ว
เพราะพี่คิดมากไง
คิดมากก็ดีกว่าไม่คิดถูกไหม
คิดมากไปก็ดีกว่าคิดนะ
คิดมากไปก็ดีกว่าคิด <laughs> แล้วสรุปที่พี่เป็นอยู่นี่มันดีหรือไม่ดี
ไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละคิดมากก็ดีแล้วพอจะได้รู้ว่าหนูสำคัญไงพี่จะไม่ทำมันอีกจะไม่ทำมันอีกจริงๆพี่ดูกี่รอบก็รู้สึกแย่กับตัวเองจริง
ไม่เป็นไร
ๆหนูยังไม่เคยพิมพ์แย่ๆยังไม่เคยพูดแย่ๆกับพี่เลยแต่พี่แบบ
มันก็ไม่แย่นะมันก็เหมือนคำที่ไว้พูดกับพี่น้องปกติแหละ
ก็เราไม่ใช่แบบนั้นนี่
อืมแล้วทำไมถึงพิมพ์กับหนูแบบนั้นล่ะ
พี่จะไม่ทำมันอีก จริงๆ พี่ขอโทษนะ ขอโทษขอโทษจริงๆเลย พี่เข้าใจหนูทั้งหมดแหละ พี่ดูออกไงว่าหนูแบบยังไม่โอเคคือเข้าใจว่า อยากรักษาน้ำใจกันโดยการที่แบบแบบไม่เป็นไรนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแต่ พี่ก็รู้ว่ามันแรงสำหรับหนูอ่ะพี่รู้พี่ดูออก พี่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นโอเคไหม
โอ้มันเรื่องนิดเดียวเอง
ก็มันเรื่องนิดเดียวแต่คือก็หนูก็ไม่โอเคไงหนูบอกว่าแบบเคอะไรพวกเนี้ยมันแบบมันเหมือนแบบพี่น้องพิมพ์คุยกันแต่
ไม่เป็นไรโอเคแล้วค่ะ
พี่ก็ไม่ มัน อ้ายไม่น่าเลย วันนี้ดูแบบหนูดูอารมณ์ดีแล้วแท้ๆอ่ะ พี่แม่งเอ้ย
คิดมากหายแล้วช่างมัน
ขอก่อนหน่อยได้ไหมเหนื่อยอ่ะวันเนี้ย
อือฮึ
อยากให้ก่อนหรือเปล่า
อยาก
อยากให้เป็นเวอร์ชั่นนี้ตลอดเลยอะ ยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมทำอะไรมาบ้าง
พาเบอร์เกอร์ฟาร์ม
แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่
ขอโทษครับนึกว่าทางผ่านรถขอโทษครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้พี่โก
ว่าไงน้องชายน้องพี่น้องชายพี่ว่าไงครับน้องชายมือ้
แม่งเอ ย
ไม่รบกวนเนาะ
ครับ
ฮัลโหลไอ้หมึกเสียงอ้าวกูร่วงเลยไอ้เหี้ย
ครับพี่โกลี ครับ <laughs> เกือบด่าแล้วเมื่อกี้เห็นหัวแดงหัวเขียวรู้เลยเป็นคู่ไหนอะรู้เลย
เออไม่ทราบว่านี่น้องหมึกกับน้องมันม่วงว่างหรือเปล่าครับวันนี้
ครับ ครับเดี๋ยวน้องไปซ้อมเดี๋ยวน้อง
หลั ง airdrop หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวมันม่วงจะไปซ้อมแล้วครับ
ทำไมครับ เดี๋ยวน้องไปซ้อมน้องกลับมา
โอ้โห น้องขยันมากเลยอ่ะขยันถ้าหมึกขยันได้ครึ่งของหนูก็คงจะดีเนาะมันม่วงเนาะน้อง แล้วทำไมวันนี้อันนี้ น้องมันม่วงคิดถึงพี่หมึกไหมพี่หมึกไม่ได้เข้าเมืองตั้งหลายวันพี่หมึกไปงานวันเกิดพี่ตอนมาคิดถึงพี่มันคิดถึงพี่หมึกไหม
ครับ
คิดถึงค่ะคิดถึงไม่ได้เจอตั้งหลายวัน
ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
อืมผมก็คิดถึงน้องคิดถึงมาก
มากเลยเหรอหมึก
ถึงแบบ สุดๆเลยอะ
เนาะน้องน่าจะคิดถึงมากเลยเนาะ
แทบดิ้นตายอะ แทบดิ้นตายอะผมอะ
ใช่เหรอคิดถึงมากขนาดนั้นเลยเหรอน้องชาย
อืม คิดถึงมากๆอะ ผมคิดถึงมากจนผมต้องแบบต้องไปหาอะไรทำอะ ผมก็ไม่เข้าเมืองเลยเหมือนกัน
ใช่เหรอใช่หาอะไรทำแบบไหนอะน้อง ที่แบบไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างงี้ปะ นัวทรงนัวสาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้อง
ครับ อ่ะ ไม่ครับพี่ผมก็
ไม่ละ
อะไรพี่ที่จะพูดอะไร
ไม่แต่พี่เห็นอะดีเว้ยว่าตอนมึงงานวันเกิดพี่ต๊อดอะมึงยังมึงมาเหรอน้องมึงไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ มาเหรอหมึก
ไปครับพี่ไปครับ
ไปเหรอ
ครับ ทำไมพี่
ไม่พี่ไม่เห็นเว้ยพี่ไม่เห็นมึงเว้ยพี่เลยถามว่าพี่ไม่เห็นเว้ย
ทำไมไม่เห็นนะเราก็ขับรถไปกินข้าวไปขับรถไปพร้อมๆกันอยู่นี่พี่
ใช่ตอนเช้าอะอยู่พี่นึกมึงกลับก่อนไม่ได้กลับก่อนหรอ
อ๋อไม่ได้กลับพี่ไม่ได้กลับก็อยู่ถึงเช้าแหละครับพี่
ฮะอยู่ถึงเช้า
ครับอยู่ถึงเช้าทุกวันเลย
ไอ้หล่อหมึก
ทำไมพี่
ไม่หมึกพี่เล่นโป๊กเกอร์ตั้งแต่ ตีหนึ่งอะ
ผมผมเล่นช่วงบ่ายไปไงผมเล่นช่วงบ่ายไปแล้ว
ยัน 7 โมงอะ ช่วงบ่ายกูก็เล่นกูอยู่ตลอดมึงอะอยู่ไหน
อ่ะพี่ก็เจอ อยู่ตอนบ่ายอยู่ตอนบ่ายอยู่
ไม่ พี่หมายถึงตอนกลางคืนน้องชายพี่ไปไหนมาพี่ก็คิดถึงน้องไง
อ๋อตอนกลางคืนตอนกลางคืนผมก็
เจอก็อยากแบบจะกินลงกินเหล้าแบบว่าอะไรกับน้องอะไรอย่างเงี้ย เดินมาขอแต่ไอแดงไม่ทำอย่างอื่นแล้วดิ
ทำ ทำมันม่วงทำมันม่วง
อ้าว
ทำ
แล้วหนูจะ
ไม่
น้องทำ
รู้ได้ไงเนี่ย
น้องมันม่วงเขาไม่ได้ไปมึงเป็นเฮี้ยอะไรเนี่ยมึงจะไปถามเขาน้อง
อ๋อเออว่าลืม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  เออผมก็อยู่แต่ว่า
มึงไหวไหมเนี่ย
ทำไมอะพี่ผมก็อยู่
คือพี่เห็นเองอยู่กับสาวเว้ยเฮี้ยกูเป็นห่วงน้องเขาเว้ยที่ต้องมาโดนมึงหลอกเป็นควายอ่ะไอ้เฮี้ย พูดจริงนะมันม่วงพี่อยากว่าคนนี้นะคือพี่อ่ะอันนี้เว้ยพี่เป็นห่วงหนูเว้ยพี่ไม่อยากให้หนูแบบว่าโดนไอ้เฮี้ยหมึกมันหลอกไงไอ้หมึกมันไม่รักดีไอ้หมึกอ่ะ
เหรอคะ
ใช่มันหวังอย่างเดียวไอ้หมึกอ่ะ
โอ้พระเจ้า อันนี้คือเพื่ออะไรพี่โก อ่ะบอกผมดิ
พี่โกเห็นพี่หมึกไปนั่งกับคนอื่นเหรอคะ
ใช่พี่พูดจริงนะมันม่วงพี่เล่าให้ฟังนะ
ไม่แต่พี่สารภาพได้นะเรื่องนี้
ตั้งแต่ 2 ทุ่มตั้งแต่2 ทุ่มยันเช้าตี 5 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยน้อง หนูคิดว่าเขาต้องคุยกันเยอะไหมถ้านั่งนานขนาดนั้นอะทุกเรื่องอะ พี่ว่าปรับจนไม่รู้สารทุกสุขดิบพี่ว่าปรับกันจนแบบว่ากลมเกลียวเลยอะ จริงๆนะหมึก มึงทำเกินไปเว้ยมึงจะ IC OC IC คนหนึ่ง OC คนหนึ่งมันเกมมันไม่มีหรอก IC อ่ะมึงคิดความรู้สึกน้องเขาหน่อยน้องเขาอาจจะรู้สึกดีกับมึงจริงก็ได้หมึกไอ้เหี้ย มึงทำตัวเป็นเพย์บอยมึงทุเรศเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เท่เลยหมึกที่พูดจริงนะ พูดจริงแบบสาระเลย ไอ้เหี้ยสงสารเขาเว้ย ถ้ามึงดูแลเขาไม่ดีอ่ะพี่ดูแลให้ก็ได้นะน้อง
ฮะ
ไม่ใช่น้องพี่หมายถึงว่าเดี๋ยวพี่แบบว่าก็ดูคอยนี้ให้พี่อาร์ตขอข้าวหน่อยพี่เอ้ย พี่อาร์ต
เจมาอีอ่ะเรียกอะไร
ไม่แต่เรื่องนี้พี่อธิบายได้นะมันม่วง
393 มันต้องอธิบายเว้ยหมึก
อยากฟังจากพี่ไหม
ก็แค่เอาผ่านคนเดียวเลย
มันมีคำอธิบายได้ด้วยเหรอเรื่องแบบเนี้ย
โอ้โห
อธิบายได้อธิบายได้อยากฟังก่อนไหมฟังก่อนไหม
ฟังคำโกหกเหรอ
อืม
คำเหมือนฟังคำโกหกจริงนะมองพี่อยากให้หนูคิดว่าฟังหูไว้หูนะเชื่อพี่
ได้ค่ะได้
สูตรก็สีขาวทำไมมีสีแดงอ่ะ
โอ้
เลือก
ย พี่เพื่ออะไรเนี่ยพี่โกผมถามจริง นะพี่ชายใหญ่ของผม
น้องพี่ก็ถามพี่ก็ไม่รู้พี่เป็นห่วงน้อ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 งทั้งคู่อ่ะก็น้องพี่ทั้งคู่แหละพี่เป็นห่วงน้องไง หนึ่งมันม่วงจะไม่เสียความรู้สึกสองพี่ไม่อยากให้มึงเป็นคนเฮี้ยที่มีแฟนสองคนเข้าใจไหม
แต่ว่าถ้าเฮียจนชินแล้วก็ไม่เป็นไรนะ
โอ้พระเจ้า กูจะบ้าตายจริงๆว่ะ
แดงเขาเนี่ยแหละมัน
พี่หมึกพี่หมึก
ครับ
นัวอย่างเงี้ยนัวแน่เลย
ไอ้มึงเหี้ยทำตัวสันดานไอ้เด็กเหี้ย
พี่จะหาคนใช่ไหม
กูอะไรสัตว์ฮะ
มีซ้อมนะพี่พี่จะหาคนถูกไหม
เว้ยหน้าส้นตีนไอ้เหี้ยขยะ
เอ้ยบาสเรียนหน่อยน้องเอ้ยลูกมึงลูกไอ้หมึกดูลูกหน่อย
ไม่ซ้อมวันนี้ไม่ซ้อมปน
พี่จะหาคนถูกไหมโอเค
ไอ้หมึกดูลูกหน่อยน้อง
ได้ 6 คนละตอนเนี้ย
ครับใช่
ไอ้หมึกดูแต่สนใจแต่มันม่วงเนี่ยมึงเนี่ย
หน้าหลังแตกมึงอะนี่ดิเหี้ย
โหแต่มึงดูดิ
อ่ะต่อพี่โกต่อไม่ผมจะอธิบายให้น้องฟังไงแต่พี่พี่พูดให้จบก่อนพี่พูดให้จบก่อน
ไม่มึงถามน้องมึงถามมันม่วงก่อนว่าอยากคุยกับมึงหรือเปล่า เขาแบบว่าเขาอยากฟังคำโกหกของมึงไหม พี่ไม่รู้เพราะพี่เห็นกับตาเว้ยอ่ะมันม่วงฟังพี่นะพี่หลอกหนูพี่ก็ไม่ได้อะไรพี่พูดถูกไหม
ค่ะ
อ่ะพี่หวังดีกับหนูพี่ก็อยากให้หนูแบบเจอแต่คนดีๆหรือรับฟังแต่สิ่งดีๆถูกไหมล่ะ พี่หมัดเขาฝากพี่มาที่จริงอ่ะ
ยังไงคะพี่หมึก
ก็คือถ้า พูดได้เหรอมันพูดได้จริงๆเหรอวะพี่โก
พูดได้ทำเป็นไร
เออ
ก็ คือถ้าข้างนอกอ่ะ
อีก 5 นาทีหนูไปแล้วนะ
ข้างนอกพี่ก็
โอ้โหมี 5 ทีนะหมึก
หนึ่งนาท
วันนั้นที่พี่โกเขาเห็นนะ
ี ของเรา
คือใครอ่ะ
ไม่เท่ากัน
ให้พี่อาร์ตร้องเพลงให้จบกันพี่เดี๋ยวไม่อยากขัดกันไง
พี่ฮัทเงียบดิมึงเอ็กต้า
เธอทำไม
โอเค ก็คือวันนั้นนะที่พี่ไปธุระของพี่มาที่ไปกับพี่โกมาแหละ คือ พี่ก็นัดกับคนคนหนึ่งไว้
ไอ้มึงจะไม่มึงจะเล่าไหมมึงคือ
กู จะเล่าผมกำลังคิดอยู่ว่า
ทำเสียง มึงทำเสียงหล่ออยู่
หนูอยู่
จะ
นั่นแหละ
ได้แค่อีก5 นาที
เอาโอเคก็
ไม่เหมือน
จริงๆนะ
คือ
ไม่ไอ
มึง เหมือน
โอ้แม่งก็เลิก
ไอ
อ่ะ
ขัดกันสักทีดิพี่เลิกขัดกันก่อนกูจะได้เล่าให้มันจบสักที
พี่อา ฟังผมฟังก่อนนะ พี่ดูนะเสียงหมึกคุยกับน้องมันม่วงกับคุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นอีกเสียงเลยคนละเสียงเลยนะ
ถูกถูกถูกอันนี้จริง
เอาง่ายๆคือเสียงมันแบบ เงาเต็มอ่ะมึงเงาเต็มกราฟอ่ะหมึกพี่พูดจริงอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ถูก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 
กูไม่เข้าใจเว้ยมันจะมีเสียงสองเสียงสามทำไมเวลาพี่คุยกับแฟนพี่ก็ โหลมึงมานี่ดิเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อ่ะ
พี่ก็
กู
เข้าไป
เรียกเงี้ย
เพิ่งตายเรื่องคำพูดมาเมื่อกี้พี่โกยังไม่เคลียร์เลยเนี่ย
อ่ะกูขอฟัง
ก็วันนั้นที่ไปงานวันเกิดพี่ตอนพี่ก็ไป นั่งคุยกับคนที่พี่ชอบมาแหละ
ทุเรศไอ้เหี้ยน้องรู้สึกยังไงไ
อืม
เงินเหี้ย
อ้เลวคนสารยำ
อืม อืม
กะหรี่ชาย
อีเหี้ยมึงทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงวะน้องเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
ตอแหล
อีเหี้ยตอแหลไปเรื่อยมึงทำตัวหว่านอก
ไม่อันนี้คือหลอกด่ากูป่ะกูถามจริงเพราะมันคือคนเดียวกันเนี่ยกูถามจริงพี่โกอันนี้
ขยะสวะ
คนเดียวกันคืออะไร น้องมันม่วงเขาไม่ได้ไปมึงไหวไหมเออ
เออ ไอ้หมึกมันก็ไม่ได้ไป แล้วพี่มาด่ากูทำไม
กูเรียกมึงหมึกกูไม่ได้เคยเรียกมึงเกม
ทุกไอเกม
เคย
ตอนไหน อีเหี้ย
เออ
กูท้อว่ะ
ให้กูเล่าไหมเอางี้
ให้กูเราไหม
มึงให้กูเล่าไหม
ให้กูเราไหม
ให้กูพูดไหมถ้าพูดเสียหายหนักนะ
ให้กูพูดไหม ลองไหม
ผม
ลองไหม
ชีวิตแม่งมีแต่คนขู่ไอ้เหี้ย
เออลองไหม
คนเราถ้ามันไม่กลัวความผิดมันไม่มีความลับมันไม่กลัวหรอกมันร้อนรนถูกป่ะล่ะพี่อาร์ต
ก็ไม่ได้กลัวก็ไม่ได้กลัวแต่เหมือนแบบเหมือนมาหลอกด่ากูเฉยๆอะอันเนี้ยเนี่ยกับคนเดียวกันกูกับคนเดียวกันเนี่ยแต่เหมือนแบบเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรอะมาด่ากูเล่นอะ
กลัวทำไม
อาถามน้องมันม่วงมันม่วงหนูได้ไปไหมงานวันเกิดพี่ตอนหนูได้ไปไหม
อ่ะไปไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
อืมอืมเข้าข้างพี่ล็อตเออ
แล้วมันคนเดียวกันตรงไหน พี่อาร์ตใส่ดิพี่อาร์ตใส่ดิใส่ดิ
เออ
ท้อว่ะ
ทำไมอันนี้กำลังแต่งเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า
อันนี้นิทานอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
น้องเขามีเวลาอีก3 นาทีนะมึงจะคุยอะไรก็รีบๆเคลียร์เว้ยเฮีย
เออ
พี่หมึกทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
เหรอ
ทำอย่างนี้หรือเปล่า
มึงทำน้องเขาร้องไห้เหรอไอ้เฮียมึกไอ้เฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเหี้ยจริง
มึงนี่มันเฮียจริงๆเลยนะ
อืม
ขยะสวะสักครั้ง
อืม
เลวคนสารยำ
อืม
คนละยำ
ชาติ
อืม
ทำผู้หญิงร้องไห้
หมา
เออ
กูเล่น
เออ เหมือนผมโง่นะพี่เนาะ พี่ชาย พี่โก
อะไรเป็นอะไรเป็นของโง่คืออะไร
เหมือน เหมือนเหมือนผมแบบ เหมือนแบบ ไม่รู้จะด่าใครอะด่าผมเล่น
เอาตรงนะ
อ่ะครับ
ไปเรียนหมอป่ะ
ทำไมพี่
ทำไมอะพี่
เผื่อรักษาเขาได้ว่ะ
โอ้ย พี่อาร์ตพูดแรงไปพี่
ก็เดี๋ยวหนูไปซ้อมแล้วนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออีก 2 นาทีขออีกสองนาทีขออีกสองนาที
เอ๊ะ โอเคครับโอเคครับ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตฟังผมนะ
โอ้ยจบ
อ่ะลอง
พี่อาร์ต
แล้วเข้าเช้ากว่าเพื่อนแล้วนะ
แป๊บเดียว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 
พี่อาร์ตฟังผมนะพี่อาร์ตฟัง
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วเลิก
ผมนะพี่
อ่ะ
เลิกมีคนอื่นบัตรละไปละ
ไม่ไอ้มือฟังพี่ก่อนมือฟังพี่ก่อนคำสุดท้าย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 
เอาของ
ครับ
มึงฟังนะ
อ่ะ
น้อง
ครับ
นาซาก็พาน้องเขากลับมาไม่ได้หรอกเพราะมึงนอกใจ
อ่ะ
เพราะเขา
ไม่ได้ไปนอกโลกน้อง
ถูกต้อง
โคตรเจ็บ
ไม่ <laughs> โคตรเจ็บไม่ยังใส่มาอีกนะ อันนี้พี่ถามก่อนว่าอันนี้มันอ่ะเดี๋ยวพี่จะรีบพูดหรือว่าจะรอให้พูดหลังดีไม่ต้องพูดเลย
จะไปแล้ว อือหือ พูดหลังนี้ได้ไหมโอ้มัน
เดี๋ยว
คือเพื่อนเขามันต้องเข้าก่อนเวลาอยู่แล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเคได้ได้
โอเคเดี๋ยวหนูโดนปรับ
โอเคครับสู้ๆนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่รอที่เนี่ยแหละ
โอเคหนูไปแล้วนะ
ได้ครับ
ครับรักนะ
ฮะ
โหลยหมึกน้องมึงสู้ๆนะเว้ยเฮียทำตัวอย่างนั้นนะมึงอย่าไปทำกับใครเฮีย
เออ
ไอ้มันม่วงมันก็มีหัวใจเว้ยน้องมันอ่ะ
ใช่
ครับพี่ชายผม
เออได้ ซ้อนอ่ะสองคนอ่ะเลิกกันแล้ว
ครับครับพี่ได้ครับ
เออ
เลือกสักคนจะเอาดิวหรือมันม่วงเลือกสักคน
เอาคู่
เออมึงเลือกสักคนเนาะ
มึงเลือกสักคนน้องเอ้ยเอาจะเอาใครมึงจะเอาใคร
ไม่ พี่ฟังผมนะไอเกมเลือก
ไม่ถ้าน้องไม่ซ้อมนะมึงได้เข้ารายการทอล์กกับโกแล้วกูบอกให้นะเรา
อ่าใช่
ได้ก็เดี๋ยวน้องกลับมาไม่ผมจะบอกงี้คือหนึ่งคนมันมีแค่หนึ่งใจถูกไหม
พูดกับเด็กอ่ะ เออ
อ่า
ไอหมึกก็เลือกคนนึงไอเกมก็ต้องเลือกคนนึง
ไง มันเลือกไม่ได้มันคนเดียวกันมา
อืมไม่ได
ICOC
้
น้อง
ก็ผมเลือกไปแล้ว
มึงอย่าเอามึง ทำมันแยกแยะสุดท้ายมันก็ปนกันอยู่ดี
มึง ถูกมึงอย่าทำตัวทุเรศไอ้หมึกกูบอกแล้วมันต้องรักใครรักเดียวเว้ยไอ้เหี้ย
เออ เฮียเหมือนแดกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่ไงผมก็เลือกแล้วไงก็คนนั้นไงคนที่ผมไป
แล้วหมึกเลือกใคร
เออ
ก็เลือกดิวไง
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้กับมันม่วงได้ไงกูถามหน่อย
เออแล้วมันม่วงอ่ะ มึงไม่แคร์ความรู้สึกมันเลยเหรอ
ไม่แคร์ความรู้สึกเขาหรอ
ที่มึงอยู่ตีสองตีสามตีสี่ทุกวันเนี่ยอยู่กับเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่มึงอยู่กับเขาอะแล้วเขาก็รู้สึกที่เขาก็เป็น player ที่เป็นคนเล่นและมีความรู้สึกเหมือนกันคิดู
ถ ก
ไม่แต่ผม
ไอ้เหี้ยสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็นน่ะ
ไม่ผม พี่ฟังนะผมมีอะไรที่จะบอกพี่อยู่
เออ
อ่ะ
คือผมเนี่ยผมก็เล่น FiveM มานานถูกไหม เออผมเล่นมาประมาณเนี่ยเยอะแล้วหลายปีแล้วแต่คือมีอย่างหนึ่งที่พวกพี่ไม่รู้กัน
ไงต่อ คือ
คือมันม่วงคือดิว
มันม่วงคือดิวมันม่วงก็คือมันม่วง
เออว่าพี่เชื่อ
เออ
ดิวก็คือดิว
ผมดิ
เออ
ไม่พี่เชื่อผมดิไม่แล้วไม่ผมไม่เข้าใจแล้วพี่ก็รู้ว่าผมคือไอเกมข้างนอกแต่ว่าพี่ก็เรียกผมไอหมึก
เกมไหน
อะ
แล้วพี่ก็มา
มึงคือใครนะ
หลอกด่ากูเมื่อกี้
มึงใครนะ
มึงใครนะ เกมไหนเนี่ย
โอ้
งงว่ะ
มึงอะเกมนะตอนเนี้ยมึงอะเกมนะมึงอะเกมนะ
เอางี้ พี่ฟังผมอ่ะพี่ฟังผมนะไอหมึกอะเรื่องมันม่วงจบพี่รู้แค่นี้พอละ
อ่ะ ไอ้หมึกเลือกมันม่วงแล้วไอ้เกมมาเลือกใคร
ไอเกมมือใคร
เกมคือน้องชายกู น้องชายของก
ถูก
เอาพี่ก็ไปถามน้องชายพี่สิผมจะรู้ได้ไงล่ะเออ
ู ไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ยกะหรี่
ไอ้ควายเจ้าชู้ไอ้เหี้ย
ควาย ทาสหมา
ชาติชั่ว
เหี้ยวันวัน
เลวคน
จะโดนหลอก
สารยำ
สวมเขาไม่รู้ตัว
ไอ้เหี้ยมันควายจริงๆนะไอ้เกมแบบพูดจริงๆเลยพูด
โอ้
มันโง่
แบบสาระไม่สาหร่ายเลยมันโง่มากๆอ่ะ
ถูก
อืม
ไอ้เหี้ยอะไอ้หมึกไม่ส่งเองแล้วไม่เองจะไปไอ้ดอกไหมน้องชาย
เออไป
งั้นผมขอฟังพี่เปาก่อนพี่อย่าเพิ่งไปนะพี่เปาครับ